อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณพงศรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยรับถึง สอง รางวัลเหมือนกันเหรอคะไม่ขออนุญาตเรียกประธานแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
ตามคนอื่น วันนี้ประธานรับรางวัลอะไรบ้างคะ
ครับวันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะครับ ที่ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Neo Winner ได้รับรางวัลถึง สอง รางวัลก็คือรางวัล Best Quality Award นะครับแล้วก็รางวัล Beauty Product Award ปี สองพันยี่สิบ ครับ
จุดเด่นของ Product ของเราคืออะไรคะ
ครับตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้ดูแลสุขภาพให้กับผู้คนมากมาย ด้วยสินค้าคุณภาพสูงนะครับนวัตกรรมล้ำสมัยที่สุดในปัจจุบันนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเอาง่ายๆว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนนะครับถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพแบบบูรณาการ เราดูแลองค์ประกอบหลักของร่างกาย นั่นก็คือน้ำนั่นเองนะครับทุกท่านจะทราบดีว่าร่างกายมีส่วนประกอบด้วยน้ำมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะเลือดนะครับมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนวัตกรรมล้ำสมัยของผลิตภัณฑ์ฟู้ดนิวินของเรานะครับสามารถหยดลงไปในน้ำแล้วจะทำให้น้ำมีแร่ธาตุตามที่ร่างกายต้องการ
สุดท้ายแล้วค่ะประธานค่ะวันนี้รางวัลเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จของแบรนด์ของเราของ Product ของเรา ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ เชิญค่ะ
ครับปัจจุบันนี้นะครับบริษัทเรามีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่หลักสี่บางเขนนะครับและก็มีศูนย์ประชุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบ จังหวัดถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพแบบชีวิตวิถีใหม่ก็สามารถติดต่อกับสมาชิกของเราได้ทั่วประเทศเลยครับ